AgongAma ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวคันแห้ง ลอก สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งโดยเฉพาะ AgongAma Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ AgongAma talk EP 2 3 ปัญหาใหญ่ของผิวหนังผู้สูงอายุ ผมศิวาครับ เราเชื่อว่าลูกๆทุกคนก็อยากที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เรารักให้ดีที่สุดจริงไหมครับ แต่ว่าจะดูแลยังไงนั้นให้ท่านมีความสุขกายสบายใจ ลองมาติดตาม EP นี้ดูนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็ยิ่งเสื่อมถอยลงตามกาลเวลา โดยเฉพาะกับผิวหนัง ซึ่งก็เป็นปัญหาสุขภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะปัญหานี้ยังไงก็มาแน่นอนครับ แต่จะช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคน ว่าด้วยเรื่องของผิวหนัง คุณเคยได้ยินคำว่าเส้นใยอีลาสติกไหมครับ มันจริงๆแล้วมันอาจจะฟังดูยากแล้วก็ไกลตัว แต่ว่าพอเราได้ลองเปิดใจฟัง มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาตลอดเลยนะครับ เส้นใยอีลาสติกก็คือสารประกอบสำคัญชนิดหนึ่งที่อยู่ภายใต้ผิวหนังของเรา ซึ่งมันจะค่อยๆลดลงเมื่ออายุย่างเข้าเลข3หรือเลข4 ดังนั้นลองนึกภาพตามเรานะครับ หากญาติผู้ใหญ่ของคุณอายุย่างเข้าเลข5 6 7 หรือ 8 ก็คงไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าจะหายไปขนาดไหนแล้ว ยิ่งประกอบกับภูมิต้านทานที่ลดลง ผิวหนังที่บางลง ยิ่งทำให้ท่านมีโอกาสติดเชื้อโรคได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆ จนบางรายอาจนำไปสู่โรคมะเร็งผิวหนังที่ต้องใช้ค่ารักษาจำนวนมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้าตอนนี้คุณกำลังรับหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ หรือกำลังประสบกับปัญหาผิวแห้งคัน ที่ไม่อยากจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งผิวหนังในเร็วๆนี้ คุณต้องรู้ทันถึง 3 ปัญหาหลักของผิวหนัง ที่เรารวบรวมมาให้กันใน EP นี้นะครับ ข้อ 1 ปัญหาผิวคัน แห้ง และลอก ถือเป็นปัญหาที่คนใกล้ชิดน่าจะสังเกตเห็นได้บ่อยๆนะครับ แต่ไม่ทันคิดว่ามันคือปัญหาทั้งๆที่การเกาเสียงดังๆของผู้สูงอายุนั้น จะนำไปสู่ปัญหามากมาย เช่น การเป็นแผล หรือเป็นผื่นคัน หรือแม้แต่การนอนหลับที่ไม่ได้คุณภาพ หรือนอนหลับไม่สนิท เนื่องจากรู้สึกไม่สบายตัว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงคนที่คอยดูแลผู้สูงอายุ ก็ไม่ได้นอนพักผ่อนตามไปด้วย มากไปกว่านั้นก็คือปัญหาที่คาดไม่ถึงอย่างเช่น โรคผิวหนัง หรือมะเร็งผิวหนังที่อาจตามมาในไม่ช้านะครับ ข้อ 2 ปัญหาริ้วรอยและความเหี่ยวย่น ห้ามคิดไปเองเลยนะครับ ว่าริ้วรอยนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของผู้สูงอายุ เพราะปัญหานี้สร้างความกังวลใจและความไม่มั่นใจให้กับคนทุกเพศทุกวัยเช่นกันครับ ริ้วรอยเหล่านี้มีสาเหตุมาจากผิวหนังขาดความยืดหยุ่น ขาดคอลลาเจน ขาดเส้นใยอีลาสติก จึงทำให้ผิวพรรณของผู้สูงอายุนั้นหย่อนคล้อย เหี่ยวย่น จนเกิดเป็นรอยที่ผิวหนังอย่างเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะที่ใบหน้าหรือตามลำตัวก็ตามนะครับ ส่วนข้อ 3 ปัญหาฝ้า กระ และจุดด่างดำ จริงๆไม่ว่าจะวัยไหนก็เกิดปัญหาเหล่านี้ได้หมดครับ แต่ความเสี่ยงของผู้สูงอายุมันอยู่ที่โอกาสที่กระเหล่านั้นจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้สูงกว่า 3-4 เท่าของผู้สูงอายุที่ไม่มีกระ ยิ่งถ้ากระนั้นเริ่มมีลักษณะผิดปกติ เช่น มีขนาดโตเร็ว ขอบขรุขระ หรือรอยแผลแตก ไม่ควรนิ่งนอนใจนะครับ ต้องรีบพาท่านไปพบแพทย์โดยด่วน ส่วนการดูแลจะต้องรับมืออย่างไร ให้ห่างไกลความเสี่ยงดังกล่าวที่ผ่านมา รอติดตามชมกันใน EP หน้าเลยนะครับ